กรีนอัษฎาพรใส่ชุดว่ายน้ำอวดหุ่นต้องบอกเลยค่ะว่าช่วงนี้เธอปังไม่ไหวแล้วจริงๆสำหรับนักแสดงสาวสวยกรีนอัษฎาพรสิริวัฒนกุลหรือนางรำนำในละครเรื่องกระเช้าสีดาที่กำลังออกอากาศทางช่องวันสามสิบเอ็ดกำลังเข้มข้นมากๆเลยทีเดียวละค่ะสาวกรีนนั้นทำเอาคนดูอินหนักมากกับมารยาที่กำลังจะจับสามีของคนอื่นมาเป็นของตัวเองเพื่ออยากจะเอาชนะนางเอกทำสำเร็จจนได้ผู้ชายมาครองแต่ก็ไม่เพียงพอต่อความต้องการของตัวเองละครเรื่องนี้สาวกรีนออกแสดงออกมาได้ดีมากๆเลยทีเดียวตีบทแตกสุดๆเรียกได้ว่าแซ่บในจอและก็นอกจอไม่แพ้กันเลยแหละค่ะถ้าใครได้ได้ติดตามอินสตาแกรมส่วนตัวของเธอก็มักจะได้เห็นเธอนั้นออกมาโพสต์ภาพหุ่นสุดแซ่บในชุดนุ่งน้อยห่มน้อยจนทำให้หนุ่มๆน้ำลายหกกันเป็นแถวตอนนี้ยิ่งได้ว่าเธอผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วด้วยนับวันก็ยิ่งสวยยิ่งแซ่บหนักขึ้นมากๆงานนี้ก็ไม่รู้ว่าหวานใจหนุ่มหล่ออย่างธันวาสุริยจักรจะมีหึงมีหวงแฟนสาวบ้างหรือเปล่านะคะเนี่ยอาจจะชอบก็ได้ละเนาะที่แฟนตัวเองสวยและแซ่บขึ้นเรื่อยๆล่าสุดสาวกรีนก็ได้ออกมาโพสต์ภาพตัวเองลงในอินสตาแกรมส่วนตัวอีกครั้งสวมชุดว่ายน้ำโชว์หุ่นสุดแซ่บทำไอจีลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวเรียกยอดไลค์ไปกันแบบถล่มทลายเลยแหละค่ะแฟนๆก็แห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นประมาณว่าขอไม้เรียวจะฟาดรำนำมันมากแม่รำนำคนแซ่บตำนานเจ้าแม่ขมิ้นกับปูนน่ารักจังเลยค่ะรำนำมาแววเป็นต้นสวยๆทั้งแซ่บในจอแล้วก็นอกจอจริงๆแหละค่ะแถมหุ่นของเธอก็ยังเป๊ะปังอีกด้วยดูแลตัวเองเก่งมากๆเลยไม่แปลกใจทำไมสาวๆหลายคนถึงอยากมีหุ่นดีแบบเธอ เรียกได้ว่าช่วงนี้สาวกรีนเธอฮอตและก็ปังสุดๆเลยนะคะเนี่ยหลังจากที่อิสระจากงานแล้วก็ได้หลากหลายมากขึ้นแสดงละครในบทบาทที่ท้าทายมากขึ้นอย่างนางรำนำแซ่บจริงอะไรจริงเลยแหละค่ะ